สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ราชบุรีนะครับ ราชบุรีเมืองโอ่งนะฮะมาพบกับรายการหม่อมถนัดแดกของเรานะครับ ก็ผมสองคนเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้เราจะแดกอะไรนะครับตื่นแล้วคุณสเตฟานเอฟเฟกต์ เฮ้ย เดิน ถ่ายรายการอยู่ ไอสัตว์แล้วมึงจะถ่ายตอนไหน แล้วนี่นะครับแฟนรายการของเรานะครับช่องแอนตี้โร่ชื่อน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
น้องกิฟนะครับ
Lord have mercy.
ไอสัตว์มานั่งเมื่อไหร่เนี่ย
อ้าว
มีด้วยเหรอ
นั่งมานี่เปิดประตูท้ายมา
เดี๋ยว
นี่นะครับมาจากช่องแอนตี้โร่ของเรานะครับแฟนคลับของเราก็ ใครที่ เป็นแฟนคลับของเราต่อไปเราก็จะเชิญมาออกมาร่วมรายการเราได้นะครับเดี๋ยวต่อไปคอยตามดูนะครับว่าเราจะไปแดกอะไรกันวันนี้นะครับที่ราชบุรี
ที่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไม่ใหญ่เหี้ยโอเคครับ
วันนี้นะครับเรามี <laughs> พี่เสกมีผมนะครับมี
พี่แจ๊บ
แจ๊บเจ็ดเรือยอชต์
เจ็ดเสมียน
<laughs>
นักเลงราชบุรี
นักเลงราชบุรีมีกิฟต์นะครับคนทางบ้านนะครับมีรถทัวร์
มึงนี่
แล้วก็มีเมียรถทัวร์นะครับ
เอ้ยไม่ใช่พี่แจ๊บ เจ็ดสเมียนเนี่ย เป็นนักเลงราชบุรีนะครับ
กินปะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วเป็นไร
ฮะ
ครับ
ขี้ข้า
ไม่รู้จักได้ไง
อ๋อพี่เทพเนี่ยรู้จักกันมาจริงอยากเลิกคบไปหลายทีแล้วล่ะ
ประมาณปี46 นี่ก็58แล้ว12
ได้
ปีแล้วรู้จักพี่เสกมาเนี่ยรักมากน้องชาย
ปี จริงเหรอพี่วันนั้นพี่ยังบอกมาเลยไอ้เฮียนี่แม่งต้องมาเกาะ
อ่ะรับหลังอ่ะรับหลังด่าดิตอนหน้าผมพี่ชมได้ไง
<laughs> คนอย่างนี้แหละ
คนงี้แล้ว
ตอนเรียนเนี่ยเรียนตอนเรียนเนี่ยได้เมียด้วยใช่ไหมได้ข่าว
ตอนเรียนเบญจมา
เรียนมอะไร
เอามศ1สมัยก่อนไม่มีมนะมศ1ถึงม3นะแล้วก็มศ4ม5
เอาตอนที่ได้เมียเนี่ยอายุเท่าไหร่
18 ปี 1957 มศ2
มสองแล้ว
แหมมศ2คือถ้ายุคนี้คืออะไรเด็กไม่
ก็แบบปี 1975 ไปฤดูหนาวอ่ะเจอกัน
ไม่หมายถึงมศ2คือเท่ากับยุคตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกมสองป่ะ
มสองเหรอ
มสอง
น่าจะม3ม4ม5จบ
ลุงเอาอะไรมา
เฮ้ยใช่
จะพึ่งดิ
เฮ้ย
มาเมียไปข้าง
อ๋อมสามนี่
ไม่ใช่เตฟาน
อ้าว
มศ2ลุงใหญ่อธิบายดิม2คืออะไร
เมียหนึ่งไม่ดีเมียมสองกับเมียสาม
หัวละมาเลยคนเลย
เดี๋ยวนะมศ2นี่เท่ากับตอนนี้มันอายุอะไรมศ2อะ
ฟาน17 18อะเชื่อพี่
อายุ17 18เนี่ยก็เท่ากับมหก
โน่บ้า
18มหก
มก็คือประมาณม2ม3แหละแต่ว่าพี่แกเด็กโขงไง
ไม่ใช่
สามชั้นใช่ไหม
ผมเป็นนักกีฬานักมวยนักฟุตบอลผมเรียนช้าอาจารย์เขาไม่อยากให้จบไง
เรียนช้าก็แสดงว่าม3แหละแต่แค่17อ่ะ
ดูแล้วสารรูปไม่น่าใช่นักกีฬา
ประมาณ17 17เฮ้ยนักกีฬาจะเป็นแบบนี้ตอนเด็กเล่นกีฬาโตขึ้นมา
เขาไม่ให้จบ
ตะบะแตก
เขาไม่ให้จบเขาจะ drop ไว้ให้รุ่นเล่นกีฬานานๆอาจารย์
แล้วเมียเป็นใคร ฮะ อาจารย์ไหน
สอนอะไร
อาจารย์ที่สอนอยู่
วิทยาศาสตร์
แล้วอยู่ไปจีบได้ไง
เออ
ไม่จีบเขาจีบผม
จริงเหรอโอ้โหโคตรฮอตเลย
ผมนักกีฬาโรงเรียนใครๆก็หมดยุโรปมันไม่ใช่ไง
มันไม่ยุโรปกูไทยเนี่ยแหละ
เมืองไทยไม่ได้นะเธอจะเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ล่ออาจารย์ไม่ผิดนะ
แล้วทำไมไม่ผิดอ่ะ
พี่แจ๊บเจ็ดสเมียน
ผมผิด
ผิดเหรอ
ยอมรับด้วย
ผมจนไง
เออโจรอ่ะแต่เหี้ยมีไรเปล่า
จน
ไม่แล้ว
โจรแต่เหี้ยเว้ยมีไรเปล่า
ไม่แต่
ตอนนั้นอายุ17 18อยากเยี่ยนเลยนะไม่อยากบ้า ก็ไปเลี้ยงรุ่นเมื่อเสาร์ที่แล้วอะแม่ประกาศเวทีเลยไอ้เฮียนี่ที่รออาจารย์มาแล้ว
ไม่แล้วตอนนี้เรียกว่าอะไรเมีย
อาจารย์
เรียกอาจารย์อยู่ว่า
34เลย34ไปบ้านเนี่ย
เดี๋ยวนะถ้าสมมติเอาอย่างเงี้ยแบบสมมติพี่แจ๊บกลับบ้านไปพี่แจ๊บหิวข้าวพี่แจ๊บบอกอะไร
แม่ครับขอข้าวกินหน่อย
แม่
ครับ
เนี่ยประวัติเป็นไงนี่แค่เริ่มต้นนะ
ไม่ได้อยู่กันมาตลอดป่ะแต่มีต้องมีทิ้งก่อนนะ
อ๋อ มีเว้นวรรคเว้นวรรคเราจะบอกให้เว้นวรรคเนี่ยผมเนี่ยนะ ชั่ว
ชั่ว
ผมรับราชการกรมที่ดิน
ไม่แต่อย่างนี้เจ๋งนะ
จบนะจบ
ไม่รู้ตัวว่าชั่วไง
จบ survey
พี่เขาเฮี้ยเลย
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเฮี้ยใช่ไหม
ไม่เขาเฮี้ยเลย
ใช่ไหม แล้วก็ยอมรับด้วย
ยอมรับ
ยอมรับไหม
นะ
ยอมรับเลย
ไม่สร้างภาพ
โอ้ย
ของแท้
แต่ทุกวันนี้สร้างภาพต้องทำดีอย่างเดียวทุกวันนี้ทำชั่วไม่ได้เพราะเราลูกโตแล้ว
อ๋อเลิกทำชั่วแล้ว
60แล้วครับ
เลิกทำชั่วแล้ว
ไม่น่าอีก60นะ
จริงเหรอ60ก็เหรอ
ครับ
หน้าเด็กเลย
ไม่เด็กอะ สู้เธอไม่ได้ในบ้านเดียวชมแกงชม
ของผม 30 เองอะ
นี่เอางี้พอเรียนจบแล้วไปรับราชการกรมที่ดินแล้วไงต่อ
เรียนจบเมื่อปี22 survey ที่กรุงเทพรุ่น 22ก็รับราชการกรมที่ดินมาตลอด
อ่า ตอนนั้นนี่มีลูกแล้วมีลูกกับอาจารย์แล้วอยู่กินด้วยกัน
ลูกปี19
อ่าอยู่กินด้วยกันแล้วก็ไปเรียนมอกรุงเทพ
ไม่ปีไหนกรุงเทพ
เรียนกรุงเทพ
Bangkok Institute
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ไปรับราชการกรมที่ดิน
ใช่ ผมมีสอบส่งไปดูงานฟิลิปปินส์ส่งมาเมืองนอกไปหมดผมดูงานนะอัปปีมากข้าราชการเนี่ย ในบ้านจำไว้เลยเมืองไทยนี่ส่งไปดูงานนะ15 วันดูงานครึ่งชั่วโมงที่เหลือตีหม้อเที่ยว
ราชการเราเหรอ
เมืองไทยเนี่ย
ราชการ เมืองไทยฮะ
ข้าราชการเมืองไทยเนี่ย
เนี่ยแอนตี้ฮีโร่ของแท้นะตัวพ่อเลยนะ
ทำอ่ะ ใช่ พี่ ทำไงคือพี่รู้พี่ทำอะไรพี่ก็รู้
เออ
ไอ้ผมเจอไอ้น้องคนนี้เจฝันเชื่อไหมผมเคยไปขายรองเท้าผมด่าเลยมึงชูขายรองเท้ากูให้คุยเลยเพราะอะไรยัดแม่
กล้าทำ
ไอ้คนมาเลือกรองเท้าคู่เดียวแม่เบอร์นุชเบอร์แบบเลือกไป10 กว่ากล่องไอ้สัตว์ไม่เอา ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยนี่เด็กมาชี้ทางเขาเถอะมันเขาไม่เอาไอ้สัตว์มึงอย่าพรุ่งนี้อย่าชวนกูมานะ ค่าบูธเท่าไหร่แถวออกทีโอทีอ่ะค่าบูธไอ้ค่าบูธที่เราเช่าออกบูธขายรองเท้า ก็ฟันหนึ่งเป็นพันนะไอ้แม่งไอ้กระแดะมาเดินนะไอ้คู่นี่ไม่สวยเอามาคู่ใหม่ไม่สวยแบบเจ็ดแม่งไป10
เออ
กว่าคู่ ไม่เอาไอ้นี่เก็บกับตายลุงเธอรู้ไหม ไอ้ลุงโรดผู้กำกับเรื่องเงี้ยดิไอ้เงื่อนดิสยา
เงื่อน เรื่องสยาม
นี่ไปมา
เออ
ปูไปมาแสดง
ไปยา
ปูไปยาเรียก
เออ
อ๋อ
ไอ้เงี้ย
กูไปมาไอสัตว์งง
ปูไปมา อีนี่ชอบตด
เออ
จริงเหรอ
ใช่ ปูปยาเผลอตดอีกอย่างนี้ มันเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วลูกครึ่งแบบเธอน่ะแม่งเผลอตด
พี่แจ๊บเจ็ดสเมียนเนี่ย มีปัญหาเรื่องหนึ่งเจอโรค อะไรนะตอนนั้นแกชอบกินเบียร์กินเหล้าใช่ไหม
โรคอะไรวะ
พี่
เหล้า
ตอนพี่ลาออกกรมที่ดิน
อ่า
ปั๊บพี่ก็มีใบอนุญาตรังวัดเอกชน ไปเปิดบริษัทรังวัดเอกชน ใช่ไหมอยู่มหาชัยกับเพื่อนต้องมี3 คนขึ้นไปเป็นองค์กรนี้เปิดได้ก็เปิดเพราะกินเหล้ากินยากินกับเบียร์เอาผ้าแดก
เอามาบ้านแดก
ทำไมอ่ะเส้นเลือดอย่างเงี้ยเหรอ
เส้นเลือดในสมองแตก
เพื่อจะมองแตก
เนี่ยกินไวน์ใช่ไหมตอนนั้นกินไวน์ไหม
เห็นไหมกินเบียร์นี่แหละ
กินนึกไงตอนนั้นฆ่าตัวตาย
พี่ก็มาอยู่ที่บ้านคนคนหนึ่งซึ่งมีบุญคุณกันสมัยก่อนอยู่ที่นี่แหละเคยวัดที่เขาใช่ไหม
อ่า
เคยวัดที่เขาอะไรเขาอะ
เขาเก็บมาดูแล
ลุง ลุงเขาไม่เก็บ
เขาสงสาร
ไม่ตรงนั้น
อ่า
เราให้เงินเขาอะ
เงินเขาให้เขา
อ๋อ
น้องอยู่เยอรมันน้องโทรมาบอกว่าให้เดือนป้าให้เดือน8,000พอไหมพอลุงอยู่ฉันเถอะเดี๋ยวฉันดูแลเอง
ดูแล
ก็อยู่เขา
นอนอย่างเดียวใช่ไหม
เราเคยตีกอล์ฟเคยเที่ยวเมืองนอกเคยกินเหล้าไปไหนมาไหนที่ทำอะไรไม่ได้เลย
เสเพตลอดชีวิตใช้ชีวิตคุณ
แล้วต้องมานอนเนี่ย
นอนอย่างเดียวทำไม่ได้เลย
มองพัดลม
ก็ทำไมวะ หนึ่งบ้านเลี้ยงเราอยู่นั่นแหละมันยื่นไปในน้ำยื่นไปในน้ำ เสร็จปั๊บเราก็ กะว่ากระดึกกระดึกไปตกน้ำตายไหม มันดึกไม่ได้
จะทุบหัวตัวเองเหรอ
เดี๋ยว เอาสิขั้นตอนเดี๋ยวคุยมึงอะไรวะ
อ่าขั้นตอนนี้ขั้นตอน
เดี๋ยว สัมภาษณ์เฮีย ตอบได้แค่สองอย่างอยู่ คิดจะผูกคอตายทำไมวะเชือกไม่มี แล้วอยู่บ้านอ่ะบ้านนอกไงมันมีวัวนะมันมีวัวเดินเว้ยเราแก้เชือกวัว แก้เชือกวัวเก็บไว้ใต้เตียง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูผูกคอตายได้เชือกวัวไปแล้วคนมาให้น้ำวัวเห็นอีกลุงทำไร เขาก็รู้ผูกคอตายมันมือครั้งเดียวไอ้ครั้งนี้จบ
เออ
ลุงทำไรเขาวิธีบอกแก้ไม่ตาย
ไม่ตายตายยาก
ก็ครั้งที่สามดัมเบล4
ตายยาก
กิโลเหล็กนะวันหนึ่ง สองครั้งที่สามรู้สึกจะล้มไปแล้วหัวไปแทกกับ
เจ็บเจ็บดิเจ็บ
มันไม่รู้สึกแล้ว ไม่ตายไปฟื้นโรงพยาบาลเผอิญแม่งเข็นเตียงเราไปคู่กับไอ้เตียงคนไม่เอ็ดไอ้ เฮ้ย
เป็นเอดเหรอ
เราไอ้เหี้ย
เจอแจ๊บเจ็ดสเมียน
ตายแล้วไอ้เหี้ยตกลงแล้ว
ตื่นมาเจอคนเป็นเอดเจอคนเป็นเอดนึกว่าตกนรก
ไปเจอไอ้เหี้ยงั้น โอ้ จะไปเอ็ดแล้วมันตกลงแล้วเจอ เหี้ยก็มีตาคนหนึ่งที่ดูแลผมนวดผมด้วย เขาไม่นอนโรงพยาบาลหมอจะเฝ้าอาการ7 วันนะ ตาหมอเจ้าไปอยู่บ้านตา ตาดูแลเองไอ้สิ่งนี้เราไม่เห็นนะเขาเรียกมันเป็นอะไรอะเป็นถ้าเป็นพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันแบบมองไม่เห็นนะไม่รู้อะเป่าพวด3 ทีอะ จับหยอดต้มหยอดน้ำต้มกายไกลครั้งหายอะ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อเตฟาน
แล้วเอามาเพื่อหายเอามาผ้าหายไง
กูนึกว่าอะไรไหม
อ๋อไอ้บ้านถึงมาไม่หาย
กูนึกว่าไปขโมยของบ้านตาคนนั้นของหาย
อ๋อ
นี่นะครับเดี๋ยวนะครับผู้ชมนะครับลุงใหญ่มาแล้วนะครับใครที่
เฮ้ย
ติดตามลุงใหญ่อยู่ก็ทักทายมาได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ
เฮ้ย
ลุงมาแล้ว
เนี่ย
อยากถามอะไรลุงบอกเลยลุงมาไหมครับ
มันแดกแป๊บซี่มั้งไอ้เหี้ย
น้ำแข็งเลย
คนชอบแทงข้างหลังคนใช่ไหม
อันนั้นเป็นเด็กๆนะ
มันเป็นตั้งแต่เด็กๆเป็นสันดานมาเลย
ใช่ ไม่ใช่สันดานนิสัย
เป็นปลาเพี้ย
นิสัย นี่เมื่อกี้นี่ลุงใหญ่ไปแล้วไปแล้ว
ดูมองหน้า
ลุงใหญ่
อย่างแค้นอ่ะ
เอาละ
มองหน้าแบบไอ้สัตว์เอ้ย
คู่ นี้นี่ battle กันไม่ได้นะครับ
ไอ้นี่ ผมมากับหลานนะไม่ออก พอสเตฟานมาออก เพื่อนเขาคุยคบได้ไง
ดูมาต่อหน้าแล้วกล้าพูดไหม
ฮะ
มาต่อหน้ากล้าพูดไหม
นี่เดี๋ยวพูดแบบไม่รู้
เดี๋ยวแต่ก่อนนี่ขอข้าวเขาแดกอยู่นะ
ฟังดิก็ขอแม่ไม่ขอแก
ขอแม่แกเหรอ
ขอเมียแกเราเรียกแม่
อ๋อเมียแก ใช่
เมียแกไปที่บุญคุณผมเพราะอะไรเปล่าเพื่อนผมมีโรงงานทำเกงในจีซิง
เออ
ผมก็เอาจีซิงมาให้เมียแกใส่ผิดด้านเพราะสมีมีกูบอกไอ้มันไปมันเกี่ยวอะไรวะ
เออ
ผิดด้าน
เออ
เมียใส่เมียลุงแกใส่จีสติงผิดด้านนะ
จริง ผมมาให้
รู้ไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีเพื่อนอยู่นาซ่านะ
นาซ่าไหนตรง
นี่ไม่ใช่นาซ่าเนี่ย
คลองตันเหรอ เทคคลองตันนะ
นาซ่าที่ขึ้นจรวดไปส่งไปดวงจันทร์
ใช่
นาซ่าที่มึงไปล่ออีตัวเหรอ
ไม่ใช่คุย
no
นี่
ดูกูได้ข่าวมึงไปล่ออีตัวกระทุ่มแบนไม่เหรอไอสัตว์
ไม่ไป เนาะ แต่มาจำ
คุย
ผมจบจากBangkok Institute Survey
อ่า
แล้ว เราก็ทำงานมีคนมาจองตัวไงเขาเรียกว่า องค์การ ปรมาณูเพื่อสันติ
อืม
ก็มันมี จ็อบเดินเขาก็เอาอเมริกา นะเธออเมริกาแบบยุโรป
อิตาลี
มันอิตาลีทุยไม่ชอบ แม่
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไอ เกียรตินักบอลเปาโลรอสซี่แม่งเตะบอลไม่ดี
เปาโลโรสซี่
อ๋อล้มบอลล้มบอล
ใช่ล้มบอลไอ้นี่ตอนผมอยู่นะอเมริกาก็ส่งนักเอานักบินอวกาศผู้ชายรูปหล่อเจ้าแต่เราเธอ ขึ้นอวกาศรัสเซียแม่งขอร่วม
เออ
เอาผู้หญิงไป ก็มี อเมริกานะผู้ชายหล่อรัสเซียองค์การนาซ่ารัสเซียก็ส่งผู้หญิงไป
อืม
สวยไหม
สวยดิเขาขอความร่วมมือเมืองไทยไปตัวก็อยู่ ผมจะได้ไปแล้วไม่เอาก็เอาลิงไปดีกว่า
เออ
เอาไอ้ไข่นุ้ยที่สิงคโปร์ไป
เอาลิงไปแทนอีแจ๊บเหรอ
ใช่เหรอ
เพราะว่าอะไรวะมันคิดว่าแล้วได้เปลี่ยนรูปแบบบ้างเอา ผู้ชายอเมริกา ผู้หญิงรัสเซียลิงเมืองไทยไอ้ไข่นุ้ยไปเลย ถึงวันบิน ก็บินไป ประมาณ7 วันนะไปดวงจันทร์นะ ขากลับ แม่งไอ้นักบินอเมริกาก็กลับอเมริกาไอ้ลงที่แหลมไอ้คาดาวเวลแหลมเคนเนดีนะไอ้รัสเซียกลับรัสเซีย ไอ้ไข่นุ้ยไม่ใช่รับกลับดิแม่งสัมภาษณ์เลย ไอ้ไข่นุ้ยบินบนดวงจันทร์ทำไง
เออ
มึงเห็นอะไรไหมอะไรไหมไอ้ไข่นุ้ยบ้างงี้เลยนี่
เออทำท่าทำท่า
ไอ้ลิงอะนะ
ไอ้ลิงทำงี้เลย
เออ
นี่
เออ
คือบอกว่าไอ้อเมริกากับรัสเซียลอกกันเหรอ
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่ามันทำไอ้ไข่นุ้ยทำเงี้ยปึ๊บ แล้วเงี้ย
เออ
อ่ะแปลว่าอะไร ไม่
นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงดิผมไม่
เออ
ไอ้ลิงอะนะ
ได้ ไอ้ลิงบอกงี้นี่
เออ มันทำท่าไง
ดูไอ้ลิงบอกงี้จะโดดขึ้นไป แม่เย็ดมืดมองเห็นเลย จริง จะโดดขึ้นไป แม่เย็ดมืดมองเห็นเลย มันเรื่องจริงอ่ะ ตอนแรกเอาผมไปก็จบ
จรวดขึ้นไป
จรวดไป
แม่เนี่ย
แม่เย็ด
แม่
มืดมองไม่เห็นเลย เอาจริงอ่ะ ไอ้ใครดูบอก ใหญ่ทำงานเขาแดกบ้างดิเอานั่นมันคุยเนี่ย
ลุงใหญ่ อ้าวน้อง เดี๋ยว อ้าวเฮ้ย
เอาอะไร
เอาแล้วไงเอา
ไม่เดี๋ยวมีตัวช่วยทำก็ได้
เอานี่น้องเนี่ยเขามาเป็นผู้ร่วมรายการจากทางบ้านมา
หนูชื่ออะไรบอกมา
ชื่ออะไรมา
อีกิฟ อีกิฟ
ไอ้กิฟ
อยากแดกอะไร
อีกิฟด้วย
กิฟดัดฟันเลยฟันเหยินเลย
อยากแดกอะไร
เยอะสิ
ไม่ใช่พันไอ้ตอนแรกพัน
กิฟจะแดกอะไรบ้าง
อะไรนะ
ตอนแรก
กิฟจะเธอนะผอมมาสู้หลานลุงเลยหลานลุงมาหลานมาเนี่ย
ตอนแหลฟัน
หลานสวยกว่าเยอะ ลุงชอบคนอ้วนๆอบอวบขาวๆลุงเนี่ยชอบ อึกอ่างลุงชอบ
ชอบอึ่งอ่าง
ทำไม ผมแท้ๆไม่เคยกลัวใคร10 หนึ่งลุยมาแล้ว
เรา10
ปางตาย
อยู่ข้าง 10สิข้างหนึ่งก็ตายไปแล้วมึง
เอาถ่ายแล้วนะ ต้องออกไปป่ะ
หลบนะ
หลบไหมหลบไหม
ฮะ
หัวเปล่า
ฮะ
เร็ว
คิดมากไปแล้ว
ไม่กล้าพูดทุยผมไม่เคยกลัวใคร
รอเมื่อไหร่แม่งจะพูดกันวะ
ไม่เคยกลัวใคร
รอ
ตอนนี้
ว่า
นี่ ลุงใหญ่ไปทำกับข้าวมาให้เรากินอันนี้อะไรครับลุง
แกงผัดชา
เก้งผัดชา อันนี้ นม
อกสาวย่างอกสาวรวนเค็ม
อกสาวรวนเค็ม
นี่คือนมหมูใช่ไหม
ถูกต้อง
และนี้
ซื้อนัดมา
นั่น
ซื้อมาไอ้ซัดซื้อมา
ลุงไม่ได้ทำซื้อมาทำไม
อันนี้สุกรย่าง
ก่อนยาก
อันเนี้ย
อันนี้ผักบุ้ง
ทำเอง
ร้านแรกของโลกที่เอาผักบุ้งกิน
อ้าวน้องกิฟแฟนทางบ้าน FC ทางบ้านเชิญแดกครับ
เชิญแดกตามสบายถ้าไม่แดกกลับบ้านไป แดกทั้งตัวก็แดกควยด้วย
จริงเปล่าแดกควยปะ
กิฟ กิฟ
ลุงถาม
กิฟเมื่อเลยนะถ้ากิฟจะแดกลุงนะผอมๆนี้ไม่แดกลุงเพราะลุงไม่ชอบลุงชอบอึ่งอ่าง
ลุงชอบ
ไม่ต้องถามหนูยังไงว่าหนูว่าชอบลุงหรือเปล่า
ถามน้องเขายัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
รู้ว่าชอบ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
เอาลุงไปไหนเดี๋ยวก่อน
ทำไม
ไปไหนมานั่งนี่ก่อน
ค่าตัวกูชั่วโมงละ 9,000 นะ
ไม่จ่ายนะฮะ
แล้วไปไหนคุยแล้ว
จะถามว่าเนี่ย ลุงสองคนเนี่ยผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชบุรีทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันได้ยังไง
อ๋อไอ้นี่เขา
โอ้ยผมอยู่ที่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แล้ว สมัยอยู่ที่ดินวัดที่ก็พาคนมากินร้านแกอุดหนุนกันแก
แล้วทำไมต้องแทงข้างหลังลุงใหญ่บ่อยๆ
อ้าวไม่ชอบ
ไม่ คนมันไม่ใช่ไม่ฟาร์มอ่างทองไม่มีฟาร์มจระเข้มันมีฟาร์มเหี้ย
เนี่ยเหรอ
ไอ้แทงข้างหลังแบบไม่ชอบไง
ไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไร
อ้าวมันหลายเรื่องอ่ะ
หลายเรื่องเอา
เวลา
ว่าเรา
ว่ามา
มีเรื่องเหี้ยไม่ขอยกูว่ามาพาใครรักใครดูแล
ใครดูแล
ใครห้าเครื่องเขาใครให้
ลุงใหญ่ เออ พาผู้หญิงมาแดกฟ้องเมีย
เออ
อ้าวคบได้เพื่อนคุย
ใคร
กูคนรักครอบครัวไอ้สัส
แม่งไอ้ฟานพาผู้หญิงมาไปบ้านเราอาจารย์วันนั้นมันพาใครไม่รู้แม่งอวบขาวๆอ้าวเฮียอะไรไง
เองก็ได้เมียดีแต่อาจารย์ได้พวกเฮีย
ไม่แน่หรอกลุงใหญ่
ปากโจ้แต่ว่าดี
ขอปากดิ
แล้วเคยทะเลาะกันจริงๆไหม
เคย ให้คุย
ใคร
ผม
ใครโดนให้
เขามีกล้วยเยอะ
โดนให้เมื่อไหร่ให้
ลุงใหญ่ให้คุย
ใช่ดิ ผมไม่เคยให้กับใครเดี๋ยวชื่อบอก
ถ้าเป็นคนเพชรบุรีถ้าคนสมัยเก่าเขาล่ามบ้านเราเรียกอะไรกระบอก
กระบอกใช่
ถ้าคนเพชรเรียกรู
เรียกอะไรนะ
รู
รู
รูเป็นรูไหมล่ะ
เป็นรู
ถ้าคนโบราณจะเรียกรู
อ๋อรู
ถ้า
รูอะ
คนภาคกลางไปขายข้าวหลาม เพชรบุรี
เออ
ถามว่าป้าข้าวหลามหรูเท่าไรเนี่ย อย่าว่ารู20แหกดูได้ไหมล่ะ เจอลูกค้าทุกประเภทเมาหลับคาโต๊ะเมาสามแก้วเงียนเมาเดินตามโต๊ะเมามองหน้าไม่ได้ ทุกประเภท
อ่า
บางทีแดกโต๊ะดีแม่งไปโต๊ะนอน
เดี๋ยวนะสามแก้วเงี้ยคืออะไรแดกสามแก้วเงี้ยเลย
สามแก้วเงียนเลยอยากจะเย็ดจังเยอะไอ้สัส
นี่อย่างเงี้ยนี่ป่ะ
ไอ้นี่ควรจะไม่เงียนเลย
นี่ไงเมียใส่จริงจริงจริงไหม
ไม่อยากด่าได้สัส
ไม่
ด่าให้มีตัวช่วยเลย
เราได้จริงมารีบให้แม่เลยเมียบอกใส่ผิดด้านเลยสัตว์
ไอ้นั่นไม่ได้ยาดอง
รอนะ
ยาดอง
ยาดองไว้เสือ
เอามากิน
กระดองควยเสือ
มี อ้าวขณะนี้นะครับเรากำลังจะกินกระดอเสือนะครับ
ไม่ใช่เหล้าดองกระดอเสือ
แล้วนี่อะไร
ไม่กระดอเสือ
แล้วเรากินอะไร
เหล้าที่มันดองกระดอเสือมึงจะอมกระดอเสือเหรอไอ้สัส
มึงอมก่อนไอ้เหี้ย อ้าวกลึบ
ไป
ไอ้เหี้ย
ได้สิ
โอ้ เอาละครับ พี่แจ๊บเจ็ดสเมียนภูมิใจในความเหี้ยของตัวเองนะครับขอบคุณมากครับ
พวกเราภูมิใจในตัวพี่พี่
ครับผมแล้วก็ขอบคุณลุงใหญ่ด้วยนะครับที่มาเป็นอะไรอะพ่อครัวทำอาหารให้กินวันนี้ในรายการหม่อม
เรียกให้ดีๆสักร้อยไม่ได้เลยวะ
อะไรนะ
เรียกเชฟไม่เป็น
เชฟใหญ่
อยากเป็นเชฟเหรอแต่งตัวอย่างเงี้ยนะ
เอาปิงไง
ไอ้เสื้อผ้าเกี่ยวกับความรู้แล้ว
มันต้องมีชุดไอ้
เฮ้ยเสื้อผ้าเกี่ยวกับความ
ใส่ตู้ควยเป็นเชฟเลย
ไม่เป็นไรขอบคุณใหม่นะครับขอบคุณเชฟใหญ่นะครับนะที่อำเภอสามเรือนะครับใครอยาก
เฮ้ยตำบล
ฮะ
ตำบล
ตำบลสามบนสามอะไร
สามเรือ
ตำบลสามเรือนะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดราชบุรี
เบอร์โทรอะไร
081
เออ พูดสิ
191 9806
191 เบอร์นะครับ
โอ้ไม่เคยติดเบอร์เฮียเนี่ย
เดี๋ยวไปขึ้นข้างล่างเดี๋ยวไปขึ้นตรงนี้ตรงนี้
เชฟใหญ่เชฟใหญ่นะร้านลุงใหญ่แต่เชฟใหญ่นะครับอะไรใหญ่ครับลุง
ใจ
ใจ
ป่วยไม่ใหญ่แต่ว่าเราใจ
ใจใหญ่ควยเล็ก
ไหวอยู่เหรอถามจริง
แต่ถ้าครัวใหญ่นะวัดท้ากิน
ฮะ
เอาไหวอยู่ไหม
ตัวเลย
เด็กแข่งกูไม่ตัวตัว
โอ้โห แข่งกับพี่แจ๊บไหม
ปล่อยนี่มันหื่นไอ้นี่หื่น
กล้าเลย กล้าเลย
ไอ้นี่มีบัตรหื่นตลอดชีพ
กล้าเลย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวตอนส่งลาขอท่ายนี่อีกทีหนึ่ง
ท่าอะไร
ท่ายลิงอ่ะชื่ออะไรนะ
ไอ้นุ้ย
ไอ้ด้วย
ไอ้นุ้ย
จรวดขึ้นไป แม่เย็ด มืดมองอะไรไม่เห็นเลย
โอเคขอบคุณมากครับไปกลับกรุงเทพ
สวัสดีครับ ปัก พร้อมแล้วไอ้สัส
กระโดดขึ้นไปแม่เย็ดมืดมองอะไรไม่เห็นเลย
จรวดขึ้นไป แม่เย็ด มืดมองอะไรไม่เห็นเลย
ไป ไอ้แม่เย็ดมืดมองไม่เห็นอะไรเลย